สวัสดีครับ เราทีมงาน วีกรุ๊ปซูซูกิคาน่านนะครับผมช่างเมย์ครับ
ผมช่างเจครับ
วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ อะไหล่ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวจะด้านนี้เลยฮะ ตัวนี้คือพัดลมระบายความร้อนแอร์นะฮะที่ว่าไม่ได้มาตรฐานนะฮะได้รับการดัดแปลงมานะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นอะไหล่ใหม่ของเรานะฮะที่ได้มาตรฐาน นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะส่งผล ทำให้หม้อน้ำนะฮะ รั่วนะครับ คือได้รับการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะเลยทำให้มีผลกับหม้อน้ำนะฮะแล้วก็จะลามไปจุดอื่นนะครับ วันนี้ก็ มี คลิปนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าได้เจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ